ซีแฟนคลับที่น่ารักนะคะเอ็ดย่าถึงบ้านแล้วนะคะ ว้าวว้าวนะคะ ผักนะคะ มาเก็บผักมาเก็บมะเขือแล้วนะคะเอ็ดย่ามาถึงบ้านแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี ขา มาถึงเมื่อเออกี่โมงแล้วไม่รู้ไอ้ย่าไม่ดูเวลานะคะ มาถึงแล้วทีนี้นะคะ ยังนอนอยู่ในรถนะดีหัวเราะนะคะ แล้วทีนี้อัน คนข้างกายเอ็ดย่าก็บอกว่า เออ มาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้วนะคะ เอ็ดย่าไม่รู้เลยนะคะ ตลกมากนะคะ นี่นะคะแอดย่าถึงบ้านแล้วค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงเช้าแล้วนะคะ มาถึง โอ้ยนะคะ ไม่รู้เลยนะคะ ว่าตัวเองมาถึงตอนไหน หลับอยู่ในรถนะคะคุณ เอฟ ซี นอนหลับมาใช่ไหมแล้วก็ไอ้ย่ากินยาแก้ปวดฟันด้วยนะคะ ตอนนี้หายแล้วนะคะ มาถึงบ้านนะคะ อันคนข้างกายบอกว่ามาถึงบ้านแล้วยังไม่ไปนอนเหรอคะวันนั้นนะคะ ตลกมากเลยอะแอดย่า นะคะ หลับได้หลับดีด้วยค่ะคุณ เอฟ ซี นะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ดีนะคะนี่ ลูกสาวคู่ใจมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะคุณ เอฟ ซี ว้าว มาถึงบ้านตอนไหนปอไม่รู้นะคะ อันถึงแล้วถึงแล้วนะคะแอดย่ายังอันอยู่ในรถอยู่นะคะนาดีหัวเราะ มาถึงบ้านตอนไหนจนไม่รู้นะคะนี่แอดย่าไปขายของเสาร์นี้ก็ลาเอ้ยเสาร์หน้าเสาร์นี้ได้ไปนะคะ หาเงินหาทองก่อนเด้อจะเก็บกลับไปหาลูกอีกนะคะ คุณ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงแอดย่าไปอยู่แล้วนะคะ วันนี้พ่อแม่ไปเป็นกำลังใจลูกสาวเลยเยอะนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ บ้านคุณแม่นะคะย่าไปหาคุณแม่มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาถึงแล้ว ถึง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี คิดถึงแอดย่าไหมเอ่ย <laughs> มาถึงบ้านแล้วนะคะโอ้ยไปหลายวันมากเลยนะ อืม เดี๋ยวต้องดูนะคะ ยัง ไปหลายวันมากเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ค่ะในตู้เย็นอ่ะ หุงข้าวทำอะไรกับข้าวก่อนนะคะ นี่มีแต่หมูนะคะ โอ้ย มาถึงบ้านนะคะ คิดถึง งานอีกแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี ขาตลกมากแอดยานะ จริงๆนะคะ คิดถึงมากเลยนะคะ มาถึงบ้านแล้วเข้าครัวก่อนนะคะ ว้าวว้าวว้าว รีบเนาะวันนั้นไปหลายวันมากเลยนะคะ เข้าครัวทำกับข้าวก่อนนะ เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี จ้า นะคะ โอ้ย คนข้างกายยังไม่ตื่นเลยนะคะ ข้าวก่อนนะจ๊ะ <laughs> มาถึงบ้านแล้วนะคะบ้านแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยนะคะส่งแอดย่าถึงบ้านเลยนะคะอ้าวตื่นแล้วนึกว่ายังไม่ตื่นนู่นนะคะ <laughs> ตื่นแล้วตื่นแล้วค่ะคุณ เอฟ ซี ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่นะคะ มาถึงบ้านแล้วไม่ต้องห่วงแล้วนะคะย่าขอบคุณนะคะเดินทางมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะคุณ เอฟ ซี ค่ะนะคะ ไปหาคุณแม่แล้วนั่นคุณแม่อยู่บันไดนั่นก้อยลงนะ หาแม่ ก้อยลงเนอะ นั่น แม่เดินมา ก้อยลงเอาถ้วยนะเอาใส่อย่างมา อืม จ้า มาฮื้อแมวนั่นห่วงแมวอีกต่างหาก มีบันไดมีที่เกาะนะ ก้อยมานะย่ามาถึงบ้านละนี่คุณแม่นะคะ ไปเห็นแม่พี่ชาติคิดถึงแม่ตัวเราเลยนะคะ พี่ชาติน่ารักมากขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณพี่โดมขอบคุณพี่ชาติขอบคุณพี่ พี่วัดนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ คุณพี่ธีรวัฒน์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี พลังเงียบแล้วก็บ้านเซฟโซน เอฟ ซี ลูกสาวแล้วก็ทีมงานนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดย่ากลับไปแน่นอนนะคะสักเดือนก่อนเนาะ นะคะหาตังก่อน นี่หยัง มานี่หยัง อ๋อเป็นหยัง อ๋อตกใจหมดนึกว่ามาหยังก้อยลงมาเนอะแม่เนอะ ถึงบ้านแล้วนะคะนี่รถน้องสาวนะคะน้องสาวอยู่กับแม่แต่ย่าก็อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ นี่ค่ะรถย่าเอ้าหมาอยู่ใต้รถโน่นนะคะแม่บอกนะคะ นี่ค่ะ คันขาวนะคะคันใหม่มันไม่ประหยัดนะคะแต่คันนี้มันประหยัดย่าเลยใช้รถคู่ใจนะคะลูกสาวคนแรกแล้วก็นั่นคนที่สองนะคะอันนี้ลูกชายนะคะคนที่สามนะคะ <laughs> เป็นคนเหรอคะเป็นตัวตัวใช่ไหม <laughs> นี่นะคะย่าถึงบ้านแล้วค่ะคุณ เอฟ ซี นะคะ ถึงบ้านละนะคะ ซักผ้าซักผ่อนทำกับข้าวก่อนนะคะคุณ เอฟ ซี จะ เก็บมะเขือเก็บอะไรแล้วนะคะพาเที่ยวรอบบ้านก่อนใช่ไหม ย่าไปเก็บผักนะคะ หุงข้าวแล้วตอนนี้ตั้งหม้อหุงข้าวแล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่กันสองตายายสองปู่ย่านะคะแอดย่าอยู่สองปู่ย่าเราไปก็เออทิ้งบ้านไปนะคะคุณ เอฟ ซี นะคะไปนาน เนี่ย แอดยาอยู่กันสองคนนะเนี่ยนะคะ ที่โน่นเป็นห้องทำงานแอดยาเป็นห้องครัวอีกแล้วก็ห้องครัวในบ้านนี่อีกนะคะ อืม อ๋อเดี๋ยวอันนั้นต้อง นะคะ มีแต่ผักนะคะผักสวนครัวรั้วกินได้โอ้เดี๋ยวให้ปลูกตัดอีกทีเออนี่ไงแอดยาอยากได้นะคะอยู่นอกนี่ก็มีนะคะ เออเดี๋ยวเอาไปปลูกนะคะ อ๋อ ต้นเนี้ยค่ะเนี่ยไปปลูกนะคะ อะไรนะผักกูดผักกูดนะคะ นี่มะนาวเยอะมากเลยนะคะ น้อยหนา ร่วงหมดแล้วยัง อืมเออมีอยู่มีอยู่นะคะ อ๋อตัดมันลงมาแล้วนะคะข้างบนนะคะ อืมมันสูงเนาะค่ะหรือว่ามันหักเองไม่รู้นะ นะคะ มันสูงนะคะ อืม มันสูงมากนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ นอกบ้าน ถึงบ้านแล้วนะคะอย่างปลอดภัย ไปไหนมา ไหนมา อืม น้องหมามารับแล้วนะคะ แอดยามาถึงบ้านแล้วค่ะคุณดี เอฟ ซี จ๋านะคะแอดยาคิดถึงงานอีกแล้วนะคะ <laughs> คิดถึงงานอีกแล้ว <coughs> ยังไอกระดอกกระเดกกระดอกกระเดกอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี ขานะคะ ยังไอกระดอกกระเดกกระดอกกระเดกนะคะเดี๋ยวเก็บผ้านะคะ อ๋อ อ่ะ นี่นะคะ หุงข้าวนะคะ ถึงบ้านแล้วโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกความเป็นห่วงนะคะ นะคะขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs> ภาพบรรยากาศนะคะห้องทำงานนะคะนางก็อยู่เป็นที่นะคะพา เอฟ ซี ไม่อยู่เป็นไม่อยู่เป็นที่ไม่ใช่ว่าอยู่เป็นที่นะคะ ไม่อยู่เป็นที่ <laughs> เลยเลยบะอันนี้นะคะย่ารับแม่ดีเด่นรับผู้หญิงเก่งนะเยอะมากนะคะ อยู่บนบ้านอีกเยอะเลยนะคะ มีทุกที่ในห้องนางมั่งนะคะ <laughs> นี่แหละนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอาไม่ได้เปิดไฟนะคะ อ้าวเปิดไฟก็สว่างแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวแอดย่าเดินทางไปอีกทีนะคะ เก็บเงินเก็บทองก่อนนะคะ รักและคิดถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลย แล้วก็คิดถึงนะคะ ลูกสาวคิดถึงย่าคิดถึงคุณนิวคิดถึงทุกคนคิดถึงป้าแจงป้าฝนลุงจ่าป้าน้องค่ะค่ะ พี่ม่อนนะคะ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกเลย สวัสดีนะคะ ขอทุกคนมีความสุข ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ